สวัสดีคุณผู้ชมคุณผู้ฟังนะครับ เจอกันเหมือนเดิมครับกับผมสน FM99 นะครับ วันนี้ก็มาวิเคราะห์บอลเช้านะครับของวันอังคารที่ 28 มีนาคมนะครับ ก็ยังมีจัดมาให้เหมือนเดิม ช่วงนี้อยู่ในช่วง FIFA Day นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเป็นโปรแกรมทีมชาตินะ ใครพลาดพลั้งจากยูโรก็มาเรียกได้ว่าตามคืนจากบอลเช้านะครับ เมื่อวานถือเป็นวันที่ดีเลยนะ เพราะว่าทีมอย่างเดปอร์ติโวพาสโตในลีกโคลัมเบียก็ชนะ แล้วก็เซโยลาโกในบอลอุรุกวัยก็ชนะมอนเตวิเดโอ 2-1 นะครับ ก็น่าจะได้เฮกัน ส่วนวันนี้ครับก็มีมาฝากเหมือนเดิม 3 ทีมแต่ก่อนอื่นนะฮะก็ฝากด้วยนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่ม LINE นะครับ ก็แอดมาได้เลยนะแอดสน99นะครับ @son แล้วก็99นะครับ หรือว่าคอมเมนต์เรียกได้ว่าแคปชั่นขึ้นข้างล่างก็แอดได้ตามนี้เลยนะครับส่วนวันนี้ครับก็ไปดูที่เกมในลีกคอสตาริกาบอล USA แล้วก็บอลโคลัมเบียนะเพราะว่าบอลบราซิลบอลอาร์เจนช่วงนี้ไม่เตะนะครับคู่แรกเนี่ยไปดูที่ลีกคอสตาริกานะเกมระหว่างกัวนาคาเตกานะครับเจอกับเฮเรเดียโนเตะเวลาตี 4โอ้ชื่อทีมแปลกมากๆแต่ผมว่าน่าจะมีทีเด็ดให้เราได้ตักตวงนะครับให้หาค่ากาแฟโดยทีมเยือนเนี่ยเฮเรเดียโนอันดับ3นะครับมี28แต้มและชนะรวดมา5เกมฟอร์มกำลังดีส่วนฝั่งเจ้าบ้านเนี่ย อันดับ9นะครับกัวนาคาเตกาเพิ่งมี14แต้มนะครับแล้วก็แพ้รวดมา4เกมเพราะนั้นวันนี้เนี่ย ตามทรงก็คือ ทางด้านทีมอย่างเฮเรเดียโนบุกมาเหนือกว่าแล้วช่วงหลังเจอกันเนี่ยก็เป็นทางด้านเฮเรเดียโนเนี่ยชนะได้ถึง3จาก5ครั้งนะครับเพราะนั้นผมมองว่าวันนี้เนี่ยทีมเยือนน่าจะไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะครับแล้วก็มีมุมมาเบียดชนะได้เพราะว่าเจ้าบ้านเล่นในบ้านก็ไม่ได้แข็งแกร่งมากนะครับผมมองว่าทีมเยือนวันนี้ชนะได้นะให้เชียร์ไปที่เฮเรเดียโนนะครับส่วนคู่ที่2เนี่ยไปดูเกมระหว่างทัลซ่ากับพิทเบิร์กนะครับในบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพของสหรัฐเป็นลีกรองนะไม่ใช่เมเจอร์ลีกนะครับเตะเวลา 7 โมงเช้าคู่นี้เนี่ยพิทเบิร์กอยู่อันดับ4นะครับมี5แต้มส่วนเจ้าบ้านทัลซ่าอยู่อันดับ5มี4แต้มเกรดบอลน่ะใกล้เคียงกันแต่ต่างประเทศเขาให้เรียกได้ว่าทางด้านทัลซ่าเหนือกว่านิดเดียวหรือว่าจะเลือกเชียร์ใครก็ได้เพราะนั้นคู่นี้เนี่ยสูสีแต่ว่าฟอร์มหลังผมว่าพิทเบิร์กดูดีกว่านะครับโดยเฉพาะการเปิดฤดูกาลมา3เกมยังไม่แพ้ใคร เสมอ2แล้วก็ชนะ1ส่วนฝั่งทัลซ่าเนี่ยชนะเกมเดียวแล้วก็เสมอ1แพ้1เรียกได้ว่าครบรสเพราะนั้นคู่นี้เนี่ยเจอกันมา2เกมหลังสุดซึ่งก็ปีที่แล้วนะครับเป็นพิทเบิร์กชนะได้ทั้ง2นัดในบ้านชนะ 1-0 แล้วก็ไปเยือนชนะมา 4-3 เพราะนั้นคู่นี้ผมว่าเชียร์พิทเบิร์กครับน่าจะ ไม่แพ้แล้วก็มีมุมเบียดชนะได้คู่นี้เชียร์พิทเบิร์กนะครับส่วนคู่สุดท้ายครับไปดูที่เกมโคลัมเบียนะครับ 8:15 ชิโก้นะครับเจอกับลาอีควิดัดคู่นี้เนี่ยชิโก้คือจ่าฝูงนะครับแล้วก็อยู่ อันดับ เพิ่งตกมาอันดับ 3 เพราะว่าล่าสุดอเมริกาเดกาลีชนะอนาชิโก้ก็เลยอยู่อันดับ 3 มี 17 แต้ม ส่วนฝั่งทีม เยือนเนี่ยลาอีคูดัด อยู่อันดับ 18 นะครับท้ายตารางเพิ่งมี 8 แต้ม เพราะนั้นวันนี้ผมว่าชิโก้เหนือกว่านะครับแล้วก็ฟอร์มหลังเนี่ยก็ถือว่าค่อนข้างดีเพราะว่า 3 นัดหลังสุดชนะ 2 เสมอเกมเดียว ส่วนลาอีควิดัดนี่โห5เกมหลังสุดไม่ชนะเลยนะครับเสมอ 3 แพ้ 2 ผมมองว่าเจ้าบ้าน ยังดู ดีกว่านะครับแล้วก็น่าจะมีมุมชนะได้เจอกันช่วงหลังอาจจะสูสีแต่ว่าวันนี้เนี่ยฟอร์มของชิโก้ดูดีมากๆคู่นี้ให้เชียร์ชิโก้นะครับเพราะนั้น3คู่วันนี้เนี่ยชอบไปที่บอลคอสตาริกาเชียร์เฮเรเดียโน่นะบอลสหรัฐ แชมเปี้ยนชิพเนี่ยให้เชียร์พิทเบิร์กแล้วก็บอลโคลัมเบียเชียร์ชิโก้นะครับฝากไว้3ทีมและย้ำอีกทีนะครับใครอยากเข้ากลุ่มและแอดมาได้เลยนะครับแอดสน99นะครับตามแคปชั่นข้างล่างเลยนะฮะเอานี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีครับ